ถ้าผมเข้าไปพูดหรือว่าเข้าไปคุยหรือว่าอะไรสุดท้ายแล้วก็ ทั้งทางแบงก์เองหรือว่าวันนี้ก๊อฟโทรมาก็อยากให้ตาม แจ็คมาคุยเพิ่งตื่นมาประมาณตอนที่ หัวเห็ดโทรมาครับแล้วก็พี่สวนโทรมากำลังกินข้าว
ความรักทำให้คนตาบอดจริงๆรักลุงครับ
หลับแบบว่าไม่ตื่นกลางทางเลยครับ ไม่เคยตื่นกลางทางเลยกินยาไป ก็ให้ <coughs> เร็วอะไรเร็วเท่าเดิมเลยตั้งแต่เมื่อวานเลยไม่ได้เล่นเลยครับ วันนี้ว่าจะเป็นวันพักผ่อนของผมวันหนึ่งนะที่อาจจะแบบไม่ได้เล่น GTA อะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว มีประเด็นดราม่าเนาะ คือจริงๆอ่ะมา คือจริงๆแล้วอ่ะ จะพูดยังไงดีอะ ถ้าผมเข้าไปพูดหรือว่าเข้าไปคุยหรือว่าอะไรสุดท้ายแล้วก็ ทั้งทางแบงก์เองหรือว่าวันนี้ก๊อฟโทรมาก็อยากให้ตาม แจ็คมาคุย แป๊บหนึ่งเรียงคำพูดก่อน กูเป็นคนที่คิดคำพูดไม่ค่อยออกด้วย ดาแป๊บหนึ่งนะ จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ยเฮียเอ้ย ถามว่าเป็นเรื่องของผมไหมผมว่ามันน่าจะมันก็คือเรื่องของผมแหละผมคิดว่านะเพราะว่าผมก็เป็นพี่มัน เป็นหัวหน้าแก๊ง มันก็คือเรื่องของผมด้วยแหละ เอาจริงๆอะ แต่ถ้าผมจะเข้าไปคุยอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาก็น่าจะไม่คุยกับผมหรอกเขาก็ต้อง คุยกับแจ็คอยู่แล้วโดยตรง นะครับ ไม่เรามองว่าผมมองว่ามันปล่อยผ่านไปไม่ได้ครับมันต้อง คุยอ่ะแต่ก็ต้องรอว่า จะยังไง ใช่ใช่ใช่แบงค์พี่เข้าใจแต่ว่า ก็ต้องน้องมันบอกว่ามันจะจัดการเองก็ต้องรอน้องมันมาคุยอะถ้าพี่ไปคุยกับแบงค์แบงค์ไม่คุยกับพี่อยู่แล้วพี่มั่นใจ ต้องให้น้องมาคุยเอง พี่ก็โทรตามให้แล้ววันเนี้ยที่โทรตามหรือว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวน้องมันจะจัดการเองมันพูดอย่างนี้นะ ก็ต้องรอเจ้าตัว มาคุยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ น้องบอกว่าน้องจะเดี๋ยวจัดการครับอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะว่าแบบไหนเดี๋ยวต้องรอเจ้าตัวมาเองนะพี่บอกไว้อย่างนี้ก่อนดีกว่า แต่คำพูดที่เห็นในคลิปออกไปก็ ถ้าผมมองนะก็ ผิดแหละครับผิด เรือใช้คำพูดยังไงไม่รู้ครับต้องรอเจ้าตัวมาเอง ว่า มันเป็นแบบไหนกันแน่ที่พูดแบบนั้นออกไปหรือว่ายังไง ผมก็ให้คำตอบตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันครับ
ลุง
ครับ
สรุปได้บ้านไหมลุง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ใช่ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ครับครับ
ใช่รอเจ้าตัวมันเท่านั้นครับ ใช่รอเจ้าตัวมันเท่านั้นอย่างเดียวเลย มาอธิบายว่า สื่อถึงแบบไหนกันแน่หรือว่าอะไรยังไง นะครับ
สวัสดีค่ะพี่ชาย BBC ทำไมพวกพี่เท่
เฮียเพกกระเพาะ มีกาแฟกับเอ้ยมีกาแฟไหมครับ
มีครับ
ขอหน่อยดิ เลข975ครับ ได้ละได้ละขอบคุณครับ
ครับ
ไม่ผมก็ตามแล้วผมตามแล้วผมตามแล้วผมตามแล้วแต่น้องมาบอกเดี๋ยวจัดการเองหวัดดีหวัดดี
ลุงสวัสดีครับ ผมไม่ได้ยินเสียงลุงอ๋อได้ยินแล้วครับ
ผมตามแล้วผมตามแล้ว
ไหนก็ยืนกันเยอะแล้วป้าอุดหนุนร้านกาแฟหน่อยเว้ยป้าเร็ว
ใช่เจ้าตัวบอกจัดการเอง เปิดรถผิด แต่ถ้าแบงค์ดูอยู่อยากให้พี่ไปคุยหรือว่าอะไรบอกได้นะหมายถึงให้พี่ตัวพี่เองอ่ะพี่ได้หมดเลย เอ้า เราได้ประตูบ้านยังเนี่ย สู้ๆอะไรบ้า ไม่ต้องมาให้ผมสู้ๆหรอก กินยารอกินยาพารามาแล้วครับ แต่กินยาอันนั้นไม่ได้เดี๋ยวหลับ <laughs> เดี๋ยวง่วง <laughs> เดี๋ยวง่วง ลุงแกน่าจะด้านไปแล้วความรู้สึก <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเกินไป มึงด่ากูเกินไอ้สัตว์ <laughs> มึงด่ากูเกินไปไอ้เหี้ย